ລາຍງານຂ່າວສະພາບອາກາດຈາກຫ້ອງຂ່າວວຽກຄຳ ພັດทะนากานโดยทั่วไปแล้ว สภาพอากาศในมื้ออื่นวันพุดวันที่ สาม เดือนกันยาปี สองพันยี่สิบห้า ของประเทศลาวแม่นคาดว่าจะมีฝนตกเกือบทุกภาคส่วนของประเทศ โดยเฉพาะอยู่เขตภาคกลางและภาคใต้ อาจจะมีฝนตกหนักและฟ้าฮ้องฟ้าเหลื่อมเป็นบางโอกาส ภาคเหนือ แขวงพงสาลี หลวงน้ำคา และบ่อแก้ว ตอนเช้าอากาศเย็นและมีหมอกหนาปกคลุม อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ตอนบ่ายมีเมฆปกคลุมหลายและมีฝนตกฟ้าฮ้องฟ้าเหลื่อมเล็กน้อย อุณหภูมิสูงสุดประมาณ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ตอนค่ำฝนตกเป็นระยะ อากาศจะกลับมาเย็นลง แขวงอุดมไซ หัวพัน และเสียงขวาง ตอนเช้าอากาศสดชื่น แต่ยังมีอากาศหนาวเย็น อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส ตอนบ่ายมีเมฆหลายขึ้น และมีโอกาสฝนตกหนักในบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดประมาณ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ตอนค่ำฝนยังสืบต่อตกแต่จะเบาบางลง ภาคกลาง แขวงเวียงจันทน์ นครหลวง บริคำไซ และคำม่วน ตอนเช้ามีเมฆปกคลุมเล็กน้อย มีแดด อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ตอนบ่ายมีฝนตกฟ้าฮ้องฟ้าเหลื่อมอย่างแฮงในหลายพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียส ตอนค่ำฝนตกปานกลางหาหนักเป็นระยะ อากาศเย็นลงเล็กน้อย แขวงไซสมบูรณ์ ตอนเช้ามีอากาศเย็น อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ตอนบ่ายมีฝนตกฟ้าฮ้องฟ้าเหลื่อม อุณหภูมิสูงสุดประมาณ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ตอนค่ำอากาศกลับมาเย็นลงและมีหมอกหนา ภาคใต้ แขวงสะหวันนะเขต สาละวัน และเซกอง ตอนเช้ามีแดดออกปกติ อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ตอนบ่ายมีฝนตกฟ้าฮ้องฟ้าเหลื่อม เป็นต้นอยู่เขตภูพยง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ตอนค่ำฝนตกกระจาย ตกเป็นระยะ แขวงจำปาสักและอัตตปือ ตอนเช้าอากาศสดชื่น อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ตอนบ่ายมีฝนตกหนักและฟ้าฮ้องฟ้าเหลื่อม อาจจะเกิดน้ำท่วมกะทันหันในบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียส ตอนค่ำฝนยังสืบต่อตกหนัก คำเตือน ประชาชนที่อาศัยอยู่แขวงภาคกลางและภาคใต้ ควรระมัดระวังน้ำท่วมกะทันหันและดินเจือน โดยเฉพาะอยู่ใกล้บริเวณเขตภูดอยและใกล้แม่น้ำลำเซ ควรติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด
สนับสนุนການລາຍງານຂ່າວພະຍາກອນອາກາດໂດຍ ກຸ່ມນັກດົນຕີທີ່ຈິງໃຈ ກຸ່ມນັກດົນຕີຄົນພິການຕາທົ່ວປະເທດ ສົນໃຈການຕັດຕໍ່ ຫຼື ມິກສຽງ ແລະ ເຮັດດົນຕີເພງທຸກສະໄຕ ສາມາດຕິດຕໍ່ຫາພວກເຮົາໄດ້.